สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ วันนี้ครับเราก็อยู่ใน YouTube นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะรอดู dlc ตัวที่สองนะครับของใน Pokemon Sword Shield นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันเคยมีข่าวไว้แบบ โอ้โห แม่งเรียกได้ว่าแม่งจะลืมอยู่แล้วนะครับสำหรับ dlc ตัวนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียกว่า reaction ไหมมันก็กึ่งๆนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมาวิเคราะห์ด้วยนะครับในทีเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวใกล้แล้วนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ จะสองทุ่มนะครับ ก็เพิ่งมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ ก็ก็อัดในวันนี้เลยนะครับสำหรับ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ก็ไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะตรงตามข่าวหลุดหรือเปล่าครับ ข่าวหลุดนี่แบบออกมาเพียบมากนะครับ ก็หวังว่าจะออกตามข่าวหลุดนะครับ พวกแบบความสามารถของพวกเรจิสองตัว หรือจะมีร่างของกาล่า หรือว่าจะมีร่างเออ Gigantamax หรือว่าเคียวไดแม็กซ์นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ก็อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เดี๋ยวผมจะตัดกลับไปครับในช่วงท้ายแล้วกันนะครับ โอเค มา ห้า วิสุดท้ายครับ เอาละขอแบบเบิ่มๆเลย เจ้าเก่าอีกแล้วครับ <laughs> อิชิฮาระครับ
Hello everyone, I'm Ishihara from the Pokemon Company.
โอเค เฮ้ย เราดูรอบๆนะ อืม ไม่น่ามีนะมั้ง
Today, I'd like to present some new information on the Pokemon Sword and Pokemon Shield games.
คือปกติแล้วอ่ะ จะชอบดู รอบๆตอนที่เขาแบบพูดนะครับ ว่าจะมี Easter egg หรือเปล่านะครับ ก็มีแค่โปเกมอน
First, let's hear more about the Pokemon Sword Expansion Pass and Pokemon Shield.
เจน แปด นะครับ แล้วก็มีปิกาชู อยู่ด้านหลัง นะครับ โอเคครับ มาฮะ เดี๋ยวเขาจะให้เราดู trailer ตัวตัวเดิมก่อนนะครับ ที่เราเล่นกันไปนะครับ รวมถึง part หนึ่งด้วย น่าจะอย่างนั้นนะ อ่า ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยวก็จะเข้า น่าจะเข้าสู่ช่วง part สองนะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ part สองล้วนๆเลยนะครับ มาแล้วฮะ นี่ฮะ The Crown Tundra ครับ พื้นที่หิมะนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ย เนื้อเรื่องมันจะเป็นหน่วยสำรวจนะครับ เอ้ย ยาโดคิงเหรอ เป็นไปตามนะบอกว่าไอ้ที่มันเป็นข่าวหลุดอะที่มันหน้าเละๆหน่อยอะมีนิโดคิงครับน่ามีไคริวด้วยเอ้ยฟิเซอร์ ฟิเซอร์บินได้หรือมัน cutscene วะ ผมกำลังคิดว่ามันบินตามฉากแล้วเราไปตามล่าหรือเปล่า เจ เค โอ้ตัวอะไรอ่ะ เขียวๆ โอ้เทพครับ เทพนี่คือมาครบนะครับสำหรับ dlc ตัวนี้นะครับ มาครบแน่นอนพวกเทพในตำนานนะครับเขาพูดไว้นานแล้วนะครับ มีหมด แต่มายาไม่มีนะ อยากรู้มากเลยว่าไอ้ระบบที่มันช่วยกันตีเนี่ย ที่เป็นอารมณ์เหมือน dungeon เป็นด่านๆนะครับ ของในการจับเทพเนี่ย มันจะยากขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเออนะ Galarian Star Tournament นะครับ ก็จะรวมดาวตัวที่มีบทบาทสำคัญ ตัวละครสำคัญนะครับ มาเล่นแบบ Multi Battle นะครับ อันนี้ดูดูดูค่อนข้างง่าย แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจนะฮะ อาจจะทำให้แบบว่าคนที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้นะครับ ได้รู้จักแล้วก็มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ น่าจะอินอินมากขึ้นแหละว่าง่ายๆ กาเบียสเยเคเมตากอส จริงๆนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบแบบว่า meta สุดๆ เพราะว่ามีพวกเรื่องเทพเอ้ยเอ้ย ลูเกียกับกราดอนเมื่อกี้มันเป็นเอ่อแอนิเมชันใหม่เฮ้ยอิมเมทัลก็เหมือนกันครับเป็นท่าใหม่ที่มันมันทำให้สวยขึ้นอ่ะอารมณ์เหมือนของลูนาร่านะครับกับซันซิลสไตล์มีไหมมีท่าไหมโอ้เมื่อกี้เหมือนเป็นเอ่อแต่งตัวนะครับเหมือนจะมีของช่วง Gen ห้าแล้วก็ Gen หกที่เป็นตัวร้ายนะครับเอ่อเกจิสแล้วก็ชื่ออะไรวะเฟอร์ดารี่น่าใช่นะฮะเห็น ตรงตา
So what did you think?
โอเคครับ
Let's take a closer look at the new adventures awaiting you in the Galar region's Crown Tundra.
ก็ประมาณนี้ มีอะไรใหม่กว่านี้อีกไหมฮะก็ยังเป็น
In the Crown Tundra, the second area unlocked by your expansion pass,
สำรวจนะฮะ จริงๆมันก็อ ย่างที่บอกนะครับเราเป็นหน่วยสำรวจทำไมนึกถึงเนี่ย
you'll explore a new faces
พวกไททัน
and new adventures.
จริงๆมันไม่อันตรายนะ ผมว่าเรากำลังคุกคามพวก เทพนะครับ
There, you'll meet Peony, who will put you in charge as his expedition chief.
อืมนี่ ชุดมีหน้าตานั่นดูแบบ ดูจิกโก้จังวะ
Your investigation will take you across snow-covered hills and into a Pokemon den,
แบบท่า ยืนอย่างเงี้ย โอเคอัน นี้อันนี้น่าจะเป็นเหมืองนะฮะเหมือนเข้าไปตรวจสอบเป็น เอ่อ
where you'll reach depths beyond those that Max Raid battles have taken you to previously.
Dynamax Adventure โอเค
But that's not all that awaits you in the Crown Tundra.
Legendary Pokemon นะครับ กลับมานะฮะ
Lots of legendary Pokemon call the area home, too.
อันนี้ ชื่อ อะไรวะบาโดเร็กนะครับถ้าจำไม่ผิดบาโดเร็ก
It looks like your adventures in this wintry land
สถานที่เรจินี่ ฮะ
will give you an opportunity to meet every legendary Pokemon that's appeared in the main series of Pokemon games so far.
นี่แอนิเมชันแอนิเมชันใหม่ยิงของลูเกีย รู้สึกว่าลมมันจะ กว้างขึ้น นะครับนี่ Legendary Pokemon ทุกตัวนะครับกลับมาหมด เลยนะฮะ
Many of those legendary Pokemon seem to dwell deep inside a special layer where Dynamax Pokemon are said to lurk to see Max adventures.
Dynamax Adventure นะครับ อยากรู้ มากว่าระบบมัน เป็นยังไงครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วก็ค่อย
Team up with three other trainers to explore these caves.
นี่อะไรอ่ะ เลือก เอ็นพี ซี เลือกโปเกมอนให้ เอ็น พี ซีเหรอไม่มั่นใจนะฮะ
Battling wild Dynamax Pokemon as you make your way into the depths.
แต่รู้ ว่าเหมือน เส้นทางที่มันเลือกอาจจะมีหมอกหมอกสีชมพูอยู่นะฮะเป็นควันเหมือนจะสามารถดูได้ว่าจะมีเงาอยู่เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆสนใจแค่ระบบเดียวเลยตอนนี้
And there's more. After adventuring in the Crown, again in the Galar region for some red-hot battles in the new Galarian Star Tournament.
ระบบตอนมาจับเทพว่ามันยากขนาดไหน อ่ะก็ได้ที่มันแบบพยุงจนถึงอีกภาคหนึ่งอ่ะแบบกว่าจะออก ภาคใหม่
You'll be able to pick a partner from among trainers you've met in Pokemon Sword
<laughs> เออวันออกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน นะครับ
or Pokemon.
Double Champion โอ้โหนี่เรา
Depending on who you team up with and who you face in battle, you might get new side to becoming a champion.
จับคู่กับแชมเปี้ยน นี่พรุ่งนี้คงแม่ง จะสู้ไม่ได้เลยนะเอาจริงๆ แบบว่าลีออนแพ้แค่เราไงเราแบบเราไม่แพ้ใครเลย
You'll enjoy.
จริงๆมันเป็น ข้อมูลเก่านะ
You'll be able to start exploring part two of the expansion passes, the Crown Tundra,
มันไม่ ได้ มันไม่ได้ใหม่ ขนาดนั้น น่ะโอ้บอกนะครับ
on October twenty-second.
วันที่ยี่สิบสองเดือนหน้าครับยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ
What's more, on November sixth, we'll be releasing all-in-one bundle versions of the Pokemon Sword and Pokemon Shield games that include their respective expansion passes.
อันนี้มีขายแผ่นต่างหาก ครับ เป็นขายแบบรวม ดี แอลซี สอง ตัวนะครับวันที่ หกพฤศจิกายนนะครับ
For anyone who hasn't visited the Galar region yet, this will be a great opportunity to come explore.
อืม มีความเป็นไป ได้ครับ ถ้าเกิดเขาขายรวมอย่างนี้นะครับ น่าจะไม่มี dlc ต่อ อืม น่าสนใจ ปิกาจูแจก
To get these special Pikachu for yourself, you'll need passwords that will soon be revealed in various places.
จูเหรอแล้ว แล้วเขาจะแจกยังไง อ่า ทั้งหมดมีแปด
You can get the password for your first special Pikachu starting right now.
เออมีแปดใบ ครับหมวกแปด ใบแปดใบ อ๋อ ให้โค้ดมาเลยครับ กรอกได้เลยครับ พิกาชูเกตนะ ครับ
Enjoy your on.
ใช้เลขหนึ่งเป็นตัว ไอ นะครับ โอ เคก็
Next, we have some news about Pokemon Home.
จริงๆเฉยๆอ่ะปิกาจูบางคนก็สะสมครบแล้วนะฮะ ใครที่เพิ่งเล่นซอสชิลเนี่ยสะสมตอนนี้ยังทันเลยนะฮะ ต่อไปครับ
The long-awaited link between Pokemon Go and Pokemon Home is coming.
เป็นโปเกมอนโกนะ ครับส่งมอนนะครับไปที่โปเกมอนโฮม อันนี้ไม่ แปลกใจเลยครับ
With this link, Pokemon
ถ้าเกิดเทพเนี่ยมัน
caught in Pokemon Go
มันล่าได้ แบบเยอะ
will be able to set off on an adventure Pokemon Sword and Pokemon Shield
มากๆนะครับแบบล่าแล้วล่า อีกเนี่ยผมว่า โปเกมอนโฮมเนี่ยค่อน ข้างมีบทบาทมากๆ
by way of Pokemon.
เทพ
What's more,
ธรรมดาทั้ง shiny
if you send a Pokemon from Pokemon Go to Pokemon Home,
ตึม ใช่ไหม เออโอนมา เหอะ <laughs> รู้สึกว่ามันเกลื่อนๆแล้ว
you'll be able to open the mystery box in Pokemon Go.
อ่ะ มันดูไม่ค่อยแลละ อะไรเนี่ย
Opening the mystery box will cause the mythical Pokemon Meltan to appear on your map in the app.
อื ม เป็นโปเกมอนโก
You'll also receive a mystery gift in Pokemon Home that is capable of Gigantamaxing.
เข้าโฮม โอเค เอ่ออันนี้คือโกเนี่ยมาโฮมนะครับ อืม ใช่เป็น
A Melmetal like this hasn't been available until now.
เป็น เป็นของรางวัลนะครับเป็นเมตานั่นเองนะครับ แล้วก็แปลงเป็น เคียว ได้นะฮะ อ๋อ โอเค
Home all set up before the end of two thousand twenty.
เอ่อเขาบอ กว่าเขา จะ มาแน่ๆนะครับ
Please stay tuned for more updates.
โก มาโฮม แต่ว่าภายในปีนี้แหละนะฮะ ภายในปี นี้
That's all the news between Pokemon and the popular Japanese rock band
แปลกจัง เ ขาไม่มีร่างเคียวตัวใหม่เลยนะครับ
Bump of Chicken.
ไม่มีเคียวตัวใหม่
So,
ต อนแรกคิดว่าไอ้พวก
I'll wrap things up for today by inviting you to have a look.
เอ่อ Galarian Star Tournament ตะเกียคิด ว่าน่าจะมีตัวละครเก่าๆมาแจมด้วย
Please enjoy the video.
แต่ว่าไม่มี อันนี้เขาบอกว่าเขาจะมีเพลงพิเศษให้เราชมนะฮะ เป็น เอ็ม วี เหรอ น่าจะเป็นเทรนเนอร์นะฮะ อันนี้คือเป็นมิวสิกวิดีโอนะฮะ ผมยาวคู่อีวุยเหรอ ผมสั้นคู่จู โอ้ฉากข้างหลังเพิ่งเห็น รวมหัวหน้ายิมครับ เป็นตัวเอกชายตัวเอกหญิงปะ เมื่อกี้ตัวเอก โอวาตารุไดโกะครับ มาครบครับแชมเปี้ยน อันนี้เขาขายเพลงนะฮะ <laughs> อันนี้ไม่ไม่น่าเกี่ยว เย็ดเมื่อกี้มิวทูกับเกียร์คงงาเมื่อกี้ น่ารักน่ารัก ภาพสวยมากครับ โอ้โห ผมว่าอันนี้นะ มันอารมณ์เหมือนเนี่ย เหมือนเป็นโปเกซูเปะ <laughs> โอเคโกปล่อยเดนริวครับ คาเม็กซ์กับเกรสอะไรอะไคโอก้าเหรอฮะ อันนี้จ่ายการ์ดอนใช้ได้ โอ้ มีถึงคู่แข่งครับ มาถึงฮอปเลย เยสเอสเบิร์นครับ เท่เท่เท่เหมือนจูกับเอ่ออีบุยกลายเป็นมัสคอตคู่ไปแล้วนะฮะอันนี้อันนี้ก็รวมพวก ศาสตราจารย์แล้วก็ starter ใช้ได้ใช้ได้ ก็อตช่า โปเกมอน ผมพูดตามตรงนะครับ ลายเส้นแบบนี้ <laughs> ควรทำมาเป็นอนิเมะ อารมณ์เหมือนเนี่ย ใครเคยดูทวายไลท์ป่ะ ไอ้ทวายไลท์วิงอะ ลายเส้นโคตรเจ๋ง มั่นใจนะว่าไม่เคยโผล่ในแต่ละภาคนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเอกใน เอ่อ มิวสิกวิดีโอนี้ จบ จบแล้ว จบแล้วเหรอ อ๋อ โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี โอเค จริงๆอ่ะ ก่อนที่ผมจะไปหาข้อมูลนะครับ ผมไม่รู้ว่าเว็บโปเกมอนเนี่ย มันลงรายละเอียดหรือยังนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เกี่ยวกับ อ่ายาโดคิงนะฮะ ผมสนใจตรงยาโดคิงมากนะฮะ ดูตรงหัวมันนะฮะ อืม มันดูเหมือนเป็นมืดพลังจิตเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นธาตุอะไรนะครับ ต้องรอดูว่ามันจะเปลี่ยนธาตุหรือเปล่า โดยเฉพาะความสามารถเนี่ย อันนี้น่า น่าสนใจมากว่ามันจะเหมือนหรือว่าตรงกันข้ามกับ ยาโดรัน กาล่าหรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็นยาโดคิง การเปลี่ยนร่างไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงนะครับเนี่ย ใช้ไอเทมเหมือนกันหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้น มีไคริวด้วยนะฮะ เรียกว่าซูโดโปเกมอนน่าจะมาครบนะครับ เมื่อกี้เห็นว่ามีมีเมตากอส มีกาเบียสนะครับ มีเมตากอส กาเบียส ไคริว ขาดใครอะ ไม่น่ามีนะครับ ไม่น่าเหลือแล้วนะ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆ ต่อ ต่อจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขี้เกียจตัดต่อ <laughs> ไม่ใช่อะไร Dynamax Adventure นะครับ แทนที่เรานะครับจะใช้ทีมของตัวเองนะครับ เราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะต้องไปยืมโปเกมอนนะครับ เพื่อเข้าไปนะครับ โอ้โห ค่อนข้างยากนะครับ อันนี้ค่อนข้างยาก จริงเหรอเนี่ย ตอนแรกผมว่าเป็น เอ็น พี ซี นะน่ะ อ๋อ ไม่ใช่ มันเป็นรูปไอคอนที่เราเปลี่ยนรูปได้นี่หว่า อ๋อ โอเค โอเค มันไม่ใช่ เอ็น พี ซี แต่มันคือตัวเรา ถ้าเกิดเราแพ้การต่อสู้เนี่ย ตัวเราเนี่ยจะถูกดีดออกจาก dungeon นี้ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราดันเผลอไปจับโปเกมอนในระหว่างทางนั้นน่ะ ไอตัวนั้นน่ะจะสามารถเอามาใช้ใน dungeon ต่อได้ โหมดนี้เป็นโหมดที่ค่อนข้างท้าทายดี เออ หมายถึงว่าเล่นแบบ casual แล้วก็สนุกกับเพื่อนๆนะครับ อืม ไม่ต้องซีเรียส แต่ผมว่ามันน่าจะ มันน่าจะไปซีเรียสกันตอนจัดทีมนี่แหละ เออ ว่าจะเอาตัวอะไรไป ส่วนปิกาจูหมวกเนี่ย มันรับ อ๋อ มันรับ อ๋อ อุ้ย มันรับแบบรายอาทิตย์เลยนี่นะ เออ เป็นรายอาทิตย์ครับ อย่างวันนี้เขาแจกหมวกคันโตนะครับ ก็อย่าลืมไปกดรับนะครับ แจกทีก็ เอ่อ วันที่สองตุลา เก้าตุลานะครับ โอ้โห เรียงลำดับเลยอ่ะ นี่ ยาโดคิงกาล่า นี่นี่นี่ ของดีเลยครับ อ๋อ เป็นโปเกมอนพิษพลังจิตเหมือนเดิมครับ เป็นพิษพลังจิตนะครับ มีท่า Signature Move นะครับ มีชื่อว่า เอลิสเปล นะครับ เอลิสเปล เนี่ยโจมตีไปแล้วครับ เป็น Psychic เวทนะ Special Move โดนโจมตีแล้วนะครับ ก็ฝั่งนู้นเนี่ยจะสูญเสีย สาม พี พี จาก Move ล่าสุดที่ใช้นะฮะ โอ้โห อันไหนมี พี พี น้อยนี่เสร็จเลยเนี่ย อีกอันนึงคือ Ability ใหม่นะครับ อันเนี้ยผมมองว่าเจ๋งกว่า เจ๋งมากๆ เจ๋งกว่าตัวร่างของยาโดรันกาล่า ก็คือ คิริสเมดิซีน เมื่อยาโดคิงกาล่าเนี่ยมาลงสนามนะครับ ไอ้ค่า stat นะครับ จะถูก reset นะครับ เฉพาะฝ่ายเรานะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่เกี่ยวนะครับ เฉพาะฝ่ายเรา อ๋อ โถนึกว่ามันลบฝ่ายตรงข้ามก็ดีดิ ถ้าเราลบฝ่ายตรงข้ามนะครับ มันจะดีมากๆแบบว่าไอ้พวกที่แม่งจุด Weakness Policy เนี่ยมันน่าจะง่อย เออ แต่นี่มันไว้รีฝั่งฝั่งตัวเองนะครับ ก็โอเคครับ ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน มีอีกอันนึงครับ เป็นไอเทมครับ อันนี้คือเป็นไอเทมชิ้นใหม่ที่โผล่มาที่โผล่มาใน dlc ตัวใหม่นะครับ มันจะช่วยทำให้ ability ที่เป็น normal ability เนี่ยเปลี่ยนเป็น เอช เอ ได้ ซึ่งมันเป็นข้อดี แต่มันเป็น เอช เอ เป็น เอ็น เอ นี่ผมไม่คิดว่าไม่น่าได้นะ เออ มันเป็นข้อดีที่ว่ามันดีต่อพวกคนที่หาพวก starter Gen เจ็ด หรือ Gen หก อะไรเงี้ยที่มันแจกตามอีเวนต์หรือว่า Gen สองเงี้ยที่เป็น เอช เอ นะครับ มันหายากแบบหาได้เฉพาะช่วง เอานี่กินเข้าไปปุ๊บเป็น เอช เอ เลย หรือว่าพวกเทพอย่างเงี้ย บางตัวผมก็ไม่มีเหมือนกัน เอ่อ เช่นเดียนก้าเพาเกียที่มี Hidden Ability เป็น Telepathy ที่มันตีหมู่ใส่เพื่อนไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อีกอันนึงพวกแรนโดที่มีพวก Sheer Force นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อืม ไอเทมนี้มันมันเคยเป็นข่าวลือมาก่อนนะครับ ก่อนที่ไอตัววันนี้มันจะโผล่มานะครับ มันลือมานานแล้วนะครับ ซึ่งเขาแกะมาแหละ สิ่งที่น่าสนใจนะครับของ dlc ในวันนี้ ผมสนใจตรง Dynamax Adventure นะครับ เจ๋ง อยากลองเล่นนะฮะ อยากลองเล่น ส่วนไอของ Galarian Star Tournament เนี่ย มัน มันไม่ได้บอกว่ามันมันจะมีตัว แบบเขาเรียกตัวอะไรวะ ตัวละครเก่าๆมาแจมนะครับ แต่ว่าเขาเอาพวกตัวละครสำคัญนะครับ ที่มีบทบาทในกาล่าเนี่ยมาลงเล่นนะฮะ เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะ รวมทั้ง reaction แล้วก็มีทั้งวิเคราะห์นิดหน่อยนะครับ จริงๆ มันก็อธิบายในเว็บของ Pokemon Sword Shield เลยครับ ไปนั่งอ่านดูเอาได้นะครับ เป็นเว็บภาษาอังกฤษนะครับ ก็เจอกันนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตุลาคมนะครับ เออใครที่ซื้อไปแล้วของ part หนึ่งครับ ก็รอเล่น part สองได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อก็ซื้อตอนนี้เลยก็ได้ครับ ซื้อตอนนี้แล้วมานั่งเล่นไอ้ part หนึ่งให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็มาต่อ part สองนะครับ คิดว่า part สองนี้น่าจะคึกคักมากขึ้นนะครับ ในการลงลงไอ้เนี่ยลงบอสนะครับ เพราะแม่งของดีเลยครับ ของดีจริงจริงๆนะของดี เออ ก็อาจจะต้องมีคลิปกันบ้างครับในการลงบอสนะครับ <laughs> เอาล่ะ ก็วันนี้นะครับก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ dlc นะครับใน trailer ในวันนี้นะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ และเราไว้เจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ